สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ คิงโรเล็ท ครับผมเป็นไงเล่าไม่ได้เปิดกล้องนานมากๆแล้วเขินมากๆด้วยนี่คือเกม QinMaids 3D ครับผมใครที่กำลังมองหาเกมใหม่เนี่ย เกมนี้มาแนะนำคลิปนี้ไม่ใช่คลิปจัดอันดับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เราจะมีเวลาเล่นเกมนี้เยอะมากๆครับผมโอเคมาดูกันเลยดีกว่า <laughs> หาเสียงตัวเองมาก เริ่มเกม ไม่โคตรเฟี้ยว เกมนี้หลังที่เราเห็นเริ่มต้นก็คือเกมนี้พากย์ไทยด้วยนะได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ดู
ชนะในทุกศึกพิชิตทุกการบุก
ม้วนยาวสิ้นสุด มีดสั้นเหน็บหนาว รุ่งเรืองล่มจมชั่วพริบตา ดินเนินเขาเขียว กลับมาอยู่ข้างกาย
เป็นไงบอกแล้วเกมนี้มันเป็นเกม MMO รูปแบบใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะเพราะว่ามันเป็นเกมพากย์ไทยด้วยอ่ะใครที่แบบอยากเล่นเกมไปด้วยฟังเสียงพากย์ไทยไปด้วยเนี่ยคืออินมากๆเกมนี้ อย่างที่เราเห็นตอนนี้โอเคมันมีตัวละครให้เราเลือกอ่ะมี4สายแต่ถ้าได้ศึกษามาเนี่ยแต่ละสายเนี่ยจะมีร่างแปลงมาของตัวเองด้วย ร่างแปลงคืออะไรเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นร่างโหดว่างั้นเถอะเวลาต่อสู้ปุ๊บเราสามารถเรียกร่างแปลงมาได้ร่างแปลงก็จะมี skill อลังการขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วย เดี๋ยวมาเลือกตัวละครกันดีกว่านี่ ชนะได้ทุกเส้นพิชิตทุกการบุก <laughs> อันนี้เอ้ยใครที่แบบอยากเล่นแล้วเนี่ยลิงก์ใต้คลิปนะเป็นเกมฟรีครับผมนี่พลสกัด เราสามารถเลือกดูได้ครับผมนี่ยังได้เห็นโอ้ย ล้ำมากๆดูดิ ภาพกราฟิกของเกมนี่สวยงามมากๆนะความจำก็1 จิกกว่าๆไม่เยอะด้วยมันถือสเปคต่ำก็สามารถเล่นเกมได้ด้วยที่สำคัญในเกมนี้ มันเป็นเกมมาใหม่แล้วก็แจกของหนักมากๆครับผมโอเคเขาเลือกตัวละครกันดีกว่า นี่อย่างที่บอกแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีร่างแปลงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกได้ครับผมเพราะว่าเกมนี้สามารถแต่งตัวละครได้ด้วย นี่เงาพูด โอ้อันนี้น่าจะเป็นเวทอะไรพวกนี้อู้เวทสวยมากๆอ่ะมีปีกด้วย โคตรสวยและตัวนี้ล่ะคือตอนนี้ลังเลอยู่2สายก็ผมก็คือ <laughs> มีดสั้นพูดเงากับเมดอันเนี้ย ตัวนี้ดีกว่า นี่โคตรเฟี้ยวตอนนี้เราได้ตัวละครมาแล้วผมจะเอาตัวนี้แสงนินนะ นี่อันนี้คือร่างแปลงสุดโหดของเขานะครับเข้าสู่กันปั้นหน้า นี่อย่างที่เราเห็นเป็นไง เกมนี้เราสามารถปั้นหน้าตัวละครได้ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่เลือกหน้าเลือกตาอย่างเดียว คือเราสามารถปั้นได้แบบละเอียดนะ แบบพวกไซส์ต่างๆ เราสามารถเลือกได้ด้วย จะอึ้มจะใหญ่แค่ไหนมันก็แล้วแต่เรา <laughs> นี่ขอเลือกอันที่มัน ธรรมดาธรรมดาก่อนดีกว่า แต่ผมชอบอันนี้ อันนี้ดีกว่า อันนี้แหละ ขั้นถัดไปนี่เจอไหม เราสามารถแต่งแบบละเอียดได้ครับผมนี่ใบหน้าทรงผมสีผม แล้วก็ใบหน้าคิ้วตาจมูก หรือว่า รูปคิ้วสีตาแบบอายแก้มสีแก้มริมฝีปากได้หมดเลยครับผมขอเริ่มต้นที่ใบหน้าดีกว่า อ๋ออันนี้ <laughs> หน้าผากครับผม เจอไหมเราสามารถเดี๋ยวนะ เราสามารถยืดหดหน้าผากได้ครับผม ใครจะเอาให้มันกว้างเหมือนลานจอดเครื่องบินก็ได้นะ <laughs> โคตรเกรียนโทษ นี่ อันนี้คือแก้มโอ้ เลือกได้ ใครจะเอาแก้มไปรูปตัววีแบบ แหลมๆเลยก็ได้นะ แต่ว่า ขอแต่งให้มันอลังการหน่อยแล้วกันนะ ยังไงก็ชุดเราสีขาวแล้วก็ขอ สีขาวแล้วกันนะ โอเค ต่อไปครับ คิ้วตาสามารถในคิ้วตา <laughs> ช่วยด้วยเอเลี่ยนบุกโลก <laughs> นี่ตาเรานะ ก็ขอตาใหญ่ๆแล้วกันเผื่อมันจะสามารถมองหาแบบสมบัติในเกมได้ <laughs> เกี่ยวไหมไม่น่าเกี่ยว เราสามารถทำคิ้วได้เลือกคิ้วได้ครับผม <laughs> แต่แต่งไงก็แปลกๆแล้วของผม <laughs> โอเค นี่อันนี้ปลาบนจิ้นนะครับขณะนี้ ไม่มีคิ้วก็มี <laughs> โอเคไอแก้มสีแก้มริมฝีปาก โอ้เราสามารถเลือกสีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้หญิงที่เขาใช้ ลิปสติก นั่นแหละงงตั้งนาน ถ้าเราไม่ตั้งน่ะสามารถสุ่มชื่อได้ มันจะมีชื่อเกียนเต้าหู้ <laughs> โอเค เด็กหญิงเต้าหู้ก็ผมเข้าเกมดีกว่า เดี๋ยวขออธิบายเกมนี้คือการันตีเลยเราสามารถ เล่นภาย1วันเนี่ยสามารถถึงเลเวล160ได้นะเลเวลสูงเราจะได้อะไร คือเราก็จะได้พวก ระบบฟังก์ชันที่มันปลดล็อกตามเลเวลได้ด้วยโอ้โหนี่ของม่วง drop มา รับก็ผมของแจกเยอะมากไม่ต้องกลัว ยิ่งเลเวลสูงเนี่ยก็จะมีระบบปลดล็อกแล้วก็มีของให้เราเยอะก็ผม โอเค มีระบบแต่งงานด้วยนะ ใครที่แบบมาเป็นคู่ก็สามารถเล่นเกมได้ ตอนนี้เราเจอกับบอสก็ต่อสู้กับบอสแป๊บนึงเนี่ย นี่โอเค สวมก็ผมตอนนี้พลังเราเนี่ย 7,000 ละ อีกไม่นานก็ 70,000 เรารอดูดิ <laughs> โอเค ภาพสวยมากๆเกมนี้เดี๋ยวขออธิบายไปด้วยทำภารกิจไปด้วยละกันก็ผมนี่ ตอนนี้ skill เรายังไม่ปลดล็อกทั้งหมดนะครับเพราะว่าต้องใช้เลเวล นี่อันนี้ที่บอกว่ายิ่งเลเวลสูง มองง่ายแล้วโถย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเติมครั้งแรกปุ๊บเราจะได้ของอุ้ยของทองด้วยเหรอ ป่าจังวะเกมนี้ ใส่ก่อนใส่ก่อนนี้เราใส่ชุดฟ้าก่อน <laughs> ชุดทองเก็บไว้ทีหลัง นี่ตรงนี้ ถ้าเราเลเวลถึง10เนี่ยเราจะได้นี่แต่ละผมถึงละรับนี่สัตว์ขี่ได้แล้วด้วยเจอไหม อู้ ถ้าเราถึงเลเวล10เราก็จะได้สมบัติและที่สำคัญเนี่ย ถึงเลเวล54เมื่อไหร่เราจะได้ผู้ติดตามครับผม นี่เป็นไงเขาจะตามติดเราเป็นไงผู้ติดตามทำอะไรก็ติดตามเราไปเรื่อยๆเงี้ยตามไปทุกที่ที่เราอยากไปนั่นแหละ อย่าคิดอะไรไม่ดีนะบาป อย่างที่บอกเกมนี้เป็นเกม MMO รูปแบบใหม่ คือถ้าใครได้ชอบความล้ำสมัยแต่ว่ามีความยุคเก่าอยู่เนี่ยลองเล่นเกมนี้ได้ก็คือเราเดินไปตาม map ใช่ไหมเราก็จะเจอพวกทหารยุคเก่าอ่ะคือเดินไปไหนเจอทหารยุคเก่าเหมือนเราอยู่ในสงครามอย่างเงี้ย โคตรเจ๋งอ่ะอุ้ยแต่ของแดงมาเพียบเลยของม่วงด้วยตอนนี้พลังละ10,000ละ <laughs> เกมนี้มันก็สลับใส่ฟรีเนี่ยอยากแนะนำจริงๆเพราะว่าคุณไม่ต้องเติมก็เทพได้แต่ว่าถ้าคุณเติมเนี่ย ก็เทพได้เหมือนกันนะเฮ้ยกลัวแล้วเนี่ยอย่ามองหน้าอย่างนั้นดิโอเค สวมใส่ อย่างที่บอกตอนแรกอะเรารู้ตัวอีกทีพลังเรา 8,000 ใช่ไหมตอนนี้ 17,000 แล้ว <laughs> พลังขึ้นโคตรไวอะ ก็คือว่าเกมนี้มีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นกับผมหลายคนอาจจะถามว่าถ้าเล่นเกมนี้เราต้องทำอะไรบ้าง อัพ skill ฟาร์มเวลคืออัพชุดเกราะแค่นี้เหรอมันไม่ใช่ครับผมเกมนี้คุณเล่นสามารถเล่นกับเพื่อนได้เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ท้ายสุดแล้วเนี่ยก็จะมีโหมดที่เราเนี่ยสามารถเล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้ที่สำคัญในเกมนี้มีโหมด Battle Royale ด้วยนะโคตรเจ๋งครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เล่นเถอะ นี่ระบบแต่งงานเลเวล165เนี่ยเราสามารถแต่งงานได้ครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้ เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็สามารถเจอกันได้เพราะว่ามีโหมดการเล่นเนี่ยเราสามารถเล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้คือมันไม่ได้มีแค่โหมด Battle Royale โหมดเดียวนะคือมีหลากหลายโหมดว่าจะเป็นการตีบอสข้ามเซิร์ฟอะไรเงี้ย โคตรสนุกก็ผมลองคิดว่าเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ไปตีบอสแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเนี่ยมาช่วยเราตีด้วยเพื่อจะได้ของอะไรเงี้ยเพื่อได้ EXP อย่างเงี้ยมันจะเจ๋งขนาดไหนอ่ะสนุกก็ผมเกมนี้เขาเล่นเยอะมากๆอู้ level up level สำเร็จตอนนี้เลเวลเรา51แล้วโอเคนี่ <laughs> ระบบบอสขึ้นมาแล้วอันนี้บอสในนี่ครับผมสามารถไปได้นะถ้าเราไปเจอไหมถ้าเราตีบอสเราจะได้ของโคตรเยอะโอเคไปดีกว่านี่บอสโอเคต่อสู้ บอสใกล้ตายแล้วแป๊บนึงตอนนี้เลือดบอสกำลังจะลดเลือดผมก็จะลดเหมือนกัน ไม่เป็นไรตอนนี้พลังโจมตีผมอาจจะน้อยแต่ว่าอีกแป๊บเดียวน่าจะโหดได้แหละ400 damage 400นี่เจอพลังฟีนิกซ์ครับผม นกอมตะ แต่บอสเลือดเยอะมากๆนะเปลี่ยนทิศดีกว่าทิศนี้ โจมตี เหลือ6เลือดเหลือ3หลอด2หลอดนี่แล้วได้นี่เป็นไงของม่วงของม่วงเฮ้ยของทองหรือเปล่า เฮ้ยของทอง เดี๋ยวนะ อุ้ยพลัง <laughs> ตอนนี้กลายเป็น 39,000 แล้วโอ้ยตีบอสตัวเดียวได้ของขนาดนี้ โคตรเจ๋ง นี่โอ้ยเราได้ผู้ติดตามมาแล้วครับผมโอ้ย เดี๋ยวขอหยุดก่อนพลังเรา 40,000 แล้ว <laughs> เมื่อกี้ 39,000 ใช่ไหมตอนนี้ 47,000 ละโอเคเดี๋ยวทำภารกิจไป แต่ว่าขอดูผู้ติดตามครับผม แป๊บนึงขอรับก่อน นี่รับผู้ติดตามโอเคเราได้ผู้ติดตามมาแล้ว โอเค คู่หู นี่ แล้วก็ผู้ติดตามเราสามารถทำอะไรได้ก็คือผู้ติดตามเนี่ยพอเราได้มาปุ๊บใช่ไหมผู้ติดตามก็จะช่วยเราต่อสู้ได้ด้วยเป็นไงเราไปไหนผู้ติดตามก็จะตามเราไปทุกที่ครับผมเป็นผู้ติดตามเป็นซื่อสัตย์มากๆนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีอาวุธที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์ที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเราสามารถยกให้กับผู้ติดตามได้ผู้ติดตามเราก็จะเก่งขึ้นด้วยเป็นไงโคตรเจ๋งนี่มอบอุปกรณ์เจอไหม ไม่เฮ้พลังเพิ่มขึ้น 2,400 อ่ะเจอไหมแล้วก็พลังโจมตีเราก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วยแล้วก็นี่รูปลักษณ์ที่ปรึกษา เราสามารถรับได้ครับผมรับปุ๊บพลังเราก็จะเหมือนเลื่อนขั้นอะไรอย่างนี้ นี่เป็นไงพลังเพิ่ม700โอเค โคตรเจ๋งโอเคชีเจียงเราโหดขนาดนี้ละ สัตว์ขี่สามารถอัพสัตว์ขี่ได้ด้วยนะเลี้ยงอัตโนมัติครับผม โอเค ใส่ได้ของม่วงเฮ้ยชุดแฟชั่นโถย ชุดแฟชั่นโอ้ชอบอันไหนชอบอันไหน ว้าว เลือกไม่ถูกเลยผมชอบสีดำชอบขออนุญาตเลือกชุดดำแล้วกันนะถ้าใครชอบชุดแดงก็ชุดขาวแดงก็ขอโทษด้วย นี่โอเค ใช้ อู้ สวม ให้หมดเลย รับเฮ้ยยันรับได้โอเครับนี่โอเค รับ dungeon EXP โอ้ dungeon EXP เราจะปลดล็อกครับผมถ้าเราถึง เลเวล90ครับผมเราสามารถไป dungeon EXP ได้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ฟาร์มเลเวลครับผมเราจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มให้มันเสียเวลาปุ๊บเข้า dungeon ปุ๊บ level up แบบรัวมากๆนะ โอเคนี่ warp มาตอนนี้คือเลเวล113แล้วนะเล่นไม่ถึงชั่วโมงเลเวล100กว่าโคตรเทพเกมนี้นี่ที่สำคัญนะผมปลดล็อกอันนี้มาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรับของที่มันอัพตามเลเวลมาก่อนครับผมยังไม่ได้รับอะไรเลยนะนี่ dungeon XP ปลดล็อกแล้ว โคตรเท่รางวัลอุปกรณ์ ได้ทองด้วยอธิษฐานก็ได้ และราชันปรมาจารย์ก็ได้โอ้ยเจ๋ง ศึกชิงใต้ล่านี่คือโหมดการเล่นนะครับผมบอสนอกเมืองอันนี้บอสนอกเมืองได้ของโคตรเยอะเดี๋ยวจะพาไปเล่นด้วย นี่อุปกรณ์เทพนี่ยังไม่ได้รับ คือเจ๋งแน่นอน ใช้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปดู อันอื่นครับผม บอสนอกเมืองเนี่ยบอสนอกเมืองได้ของเยอะมากๆนะ นี่เราไปอันดับ2ดีกว่า อันแรกเราชนะแล้วอ่ะ ขอลองอันดับ2ว่าเราจะสู้ไหวไหมถ้าเราชนะปุ๊บเราจะได้ของทองมาด้วย จะได้ของเหลือง ถ้าเราชนะปุ๊บเราจะได้ของแดงอะไรต่างๆ มาเยอะไหมเยอะแยะมากๆก็ผม เข้าร่วม นี่มาแล้วโอเค ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ แต่มันไม่น่าจะไหวเพราะว่าเลือดตัวนี้เยอะมากๆครับผม แต่ว่าจะพยายาม นี่อย่างที่เราเห็นตอนนี้ผู้ติดตามเนี่ยกำลังช่วยเราต่อสู้อยู่ใช่ไหม โอ้เลือดบอสจะหมดแล้วเจอไหม6 หลอด อย่างที่เราเห็นตอนนี้ผู้ติดตามเนี่ยกำลังช่วยเราต่อสู้ช่วยเราโจมตีอยู่ใช่ไหม โอเคบอสตายแล้วนี่ได้ของมาดูได้โคตรเยอะ อุ้ย เจ๋ง อย่างที่เราเห็นมาก็คือผู้ติดตามเนี่ยช่วยเราต่อสู้ใช่ไหมนี่เจอไหมนี่เราไปไหนผู้ติดตามก็จะตามเราไม่ไง สำหรับเพื่อนพ้องคนไหนที่เล่นเกมแบบคนเดียวมาทั้งชีวิต alone มาทั้งชีวิตเนี่ย <laughs> alone จัดเนี่ย เล่นเกมไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณเล่นเกมนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเหงาหงอยอีกต่อไปครับผม เพราะว่าเกมนี้ มีคู่หูให้กับคุณนะ หรือว่าที่ปรึกษาหรือระบบผู้ติดตามให้คุณแน่นอนครับผม ผู้ติดตามเนี่ยจะช่วยคุณต่อสู้ แล้วก็จะตามคุณไปทุกที่แน่นอนไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับผู้ติดตามก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ๋งเกมนี้ ถ้าคุณอยากให้ผู้ติดตามคุณเก่งขึ้น ก็แค่เอาอาวุธที่คุณไม่ใช้เนี่ยให้ผู้ติดตาม ผู้ติดตามพลังก็จะเพิ่มขึ้นแล้วครับผม และคุณจะได้พลังเพิ่มขึ้นด้วย โคตรเจ๋งนี่เป็นไง นี่อันนี้สนามรบตอนแรกปลดล็อกระบบบอสมา ตอนนี้ปลดล็อกระบบสนามรบมาแล้ว ตอนแรกคือ ระบบสนามรบเนี่ยจะปลดล็อกตอนที่เลเวล110นะ คือเลเวลเดี๋ยวแป๊บเดียว <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าอุ้ย110เลยเหรอเล่นทั้งวันเลยนะเล่นไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงครับผมเลเวล100เนี่ย นี่สนามรบกดเข้าไป ปุ๊บเจอไหมเราจะมีโหมดนี่โหมดสนามฉลองคือ Battle Royale โหมดข้ามเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยมากมายครับผมบอสข้ามเซิร์ฟเวอร์เราจะได้ของแดงแบบ โคตรเจ๋งของบอสเลยนะ แล้วก็ มีโหมดศึกชิงใต้หล้าข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วย แล้วก็ฝึกกลยุทธ์ EXP ก็ได้ครับผม โคตรเจ๋งแล้วก็ เจ็ดแคว้นช่วงชิงก็มีราชันช่วงชิงก็มีได้ EXP ได้ของแบบชายาต่างๆ โคตรเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี่ยมีหลากหลายโหมดครับผมที่สำคัญเนี่ยข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยเป็นไง เอาเซิร์ฟเวอร์อื่นมาช่วยเรามาแจมกับเราเนี่ยโคตรมันแน่นอนแล้วสภาพว่าหลากหลายเซิร์ฟเวอร์มารวมกันเนี่ยมันจะมันขนาดไหน เพราะว่านั่นเกมนี้น่าสนใจมากๆครับผม คุณจะได้ไม่ต้องแค่ อะไรอ่ะเข้าไปปุ๊บฟาร์มเวล up skill แค่นี้เหรอไม่ใช่มีหลากหลายโหมดให้คุณเนี่ย เลือกเล่นครับผมที่สำคัญเนี่ย เวลาคุณไม่มีค่าพลังแล้วคุณไม่อยากจะเติมเกมเลยอะไรเงี้ยไม่อยากเสียตังค์ให้เกมเลยเนี่ย ไม่ต้องกลัว เพราะว่าคุณเนี่ยสามารถหา XP หาอาวุธเกราะต่างๆ ได้หมดแล้วครับผมเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ นี่มีทั้ง dungeon อุปกรณ์ครับผมเข้าไปปุ๊บเราจะได้อุปกรณ์ชุดเกราะดาบต่างๆเนี่ยมากมาย ไม่ต่างจากบอสคล้ายๆกับบอสนอกเมืองแต่ว่า dungeon XP เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าให้ดูว่ามันได้ XP มัน up ขนาดไหนนะเข้าเดียวโอเค ลุย โอเค นี่คือระบบ EXP ก็ผมมาฟาร์มเลเวลอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ผมเลเวล115 ใช่ไหมก็คือเราดูได้ว่าเราต่อสู้ไปกี่ตัวแล้ว นี่ตรงนี้ เราสังหารไปมาทั้งสิ้น 47 ตัว โอเค เราสามารถปล่อย auto ได้ครับผม เกมจะมีระบบ auto ด้วย ถ้าใครที่ไม่มีเวลาเล่นเนี่ย กดเข้าเกมปุ๊บ ก็ปล่อยระบบ auto ไว้ เราก็จะได้เลเวลต่างๆ ของต่างๆเยอะมากมายเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแล้วผม เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยเกมนี้ เพราะคุณก็สามารถปล่อย bot ได้นะ เจ๋ง แต่เราฆ่ามาแล้ว72 ตัวครับผมฆาตกร โอเค นี่ level up เป็นไง 116 แล้ว เฟี้ยว ดู XP อุ้ยดู XP เด้งรัวๆดิเชิงโอ้สำเร็จแล้วโอเค โอเค ตอนนี้เดินทางไปในขั้วโลกเหนือ เดินข้ามไปจะมี monster ตาม map เยอะแยะมากๆ ได้อารมณ์แบบในสงครามสุดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้น่าสนใจมากๆครับผมมีระบบแต่งงานด้วย นี่คือลืมพูดครับผมสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วอยากเล่นเกมเป็นคู่เนี่ยสามารถมาแต่งงานในเกมนี้ได้ด้วย คือจะปลดล็อกตอนเลเวล165 แหละ จะมีของรางวัลให้เราด้วยเดี๋ยวจะเข้าให้ดู เดี๋ยวจะเข้าให้ นี่ระบบแต่งงานเดี๋ยวจะเข้าให้ดู นี่เจอไหมเลเวล165 จงมือเปิดคันแต่งงานนี่ แสนโรแมนติกเราจะได้ของแบบชุดแฟชั่นต่างๆเยอะแยะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่งงานเนี่ยคุ้มครับผม ใครที่ไม่มีคู่ก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะคุณเนี่ยสามารถหาเพื่อนในเกมนี้ได้ คนเล่นเยอะมากๆอยู่แล้ว เจ๋งสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปผมสามารถโหลดเล่นได้หรือสเปคต่ำก็สามารถเล่นเกมได้ด้วย ถ้าคุณชอบเกม MMO รูปแบบใหม่กราฟิกอลังการเนี่ยแถมพากย์ไทยด้วยเนี่ยเกมเป็นเกมภาษาไทยด้วยเนี่ยลองเล่นเกมไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องไปแปล Google Translate อีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปแปล Google แปลภาษาอีกแล้ว คุณสามารถเข้าใจได้เพราะเป็นเกมภาษาไทยที่สำคัญเนี่ยภาษาไทยยังไม่พอพากย์ไทยต่างหากครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เล่นได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ใต้คลิปนะ สามารถโหลดเล่นกันได้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเกมนี้เอาไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยเพื่อนพ้อง โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย
As blue as the ocean, you're as blue as the open sky. All these blues I can no end. I was really hoping. Why don't you and I come together like we can change the weather tonight?